หัวใจเคยเต้น เกิดมันเต้น ผิดจังหวะ บางคนหัวใจเต้นไวไปก็มีนะ บางคนหัวใจเต้นช้าไป
พวกที่นอนกรนหัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะ
ใช่
พวกที่นอนกรน
นั่นแหละทุกข์เห็นไหมล่ะ มันก็เลยต้อง ให้หมอเขาช่วยปรับหน่อยบางคนต้องบอลลูนหัวใจอ่ะ โยม โอ้ บางคนก็ ทางเดินโลหิตเนี่ยมันตีบมันตัน เส้นเลือดอ่ะ โอ้ยโยมเห็นไหม ใช้เข้ามานานๆแล้วมันก็เสื่อม มัน ท่านจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นกองทุกข์
เพราะเครียดด้วยอาจารย์
มันเป็นกองทุกข์
เพราะเครียดผมว่านะที่เป็นความดันเนี่ยผมว่าเครียด
เอา โยมเนี่ยก็ อยู่กับกองทุกข์เลยเห็นไหมนะ ต้องบริหารเขานะ
แต่โชคดีไงผมมีความดันต่ำไม่เคยสูงก็เลยไม่มีไง
เรื่องก่อน เนี่ยพออายุมากขึ้นเราเห็นเลยว่า โอ้นี่คือกองทุกข์เลยนะเนี่ยกองทุกข์ก็หมายความว่า ต้องดูแลขันธ์ รูปร่างกายเนี่ยต้องดูแล ถ้าไม่ดูแล ไม่ได้มันทุกข์ ทีนี้ ไอ้ทุกข์เนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกจิตเนี่ย กิเลสเขาก็เกิดเขาก็หลงใช่ไหมเขาก็โทสะน่ะหงุดหงิดขุ่นเคือง ไม่สบายใจ อ้าวไม่ดูแลเลยใช่ไหมกิเลสเขาก็ครอบงำ กิเลสเขาก็ครอบงำง่าย ทีนี้ถ้าฝึกเขาดีๆเนี่ย ถึงทุกข์แต่ว่ามนสิการแยบคายเขาฉลาด เขาก็ยอมรับได้ว่านี่คือกองทุกข์นะร่างกายเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นธรรมชาติแบบนี้ พอใช้เขามานานๆเขาก็เสื่อมไปสิ มันธรรมชาติที่เสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็แตกดับไป พอยอมรับได้อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเกิดมันจำเป็นจะต้อง ทิ้งสังขารร่างกายจริงๆมันแตกมันดับไป ก็ไม่ทุกข์ ก็ไม่ทุกข์ใจ
อาจารย์ สมมุติว่าเราตกน้ำนะ
เอินปอน
และเราว่ายน้ำไม่เป็น ช่วงที่เราจะขาดอากาศหายใจได้เนี่ยไม่เกิน5 นาทีนะอาจารย์
เอินปอน
เราจะดึงจิตกลับมาให้อยู่กับตัวเราเองเพื่อ เอา การหายใจครั้งสุดท้ายนั่นแหละกำหนดจิตแล้วเราจะไปไหน เราจะทำให้เรานึกถึง สิ่งที่ดีๆอย่าคิดถึงอบาย
เจริญพรคือตอนแรกๆเนี่ยเรา คนทั่วไปเนี่ยก็กลัวตาย
อันนี้
เราก็ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกายหายใจ ทีนี้ถ้าเราได้ยินได้ฟังมาบ้างเนี่ยเรารู้แล้วว่า ตะเกียกตะกายไปก็ ไม่รอดแล้วล่ะ ก็ต้อง เกิด มนสิการแยบคายขึ้นมาอย่างว่าเนี่ยว่า มันเป็น วาระที่จะต้องยอมรับแล้ว ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยจิตใจมันจะกระเสือกกระสน จะขุ่นมัวขึ้นมา
ใช่
กลัว กลัวมันเป็นกิเลส มันจะมืดมันจะมัวหมอง แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ มันจะมีความรู้สึกว่าแก้วกล้าขึ้นมา จิตใจผ่องใส ยอมรับความเป็นจริง ถ้าอะไรจะเกิดมันก็เกิด
มันก็เป็นห่วงเหมือนกัน ที่เรานั่งสมาธิอยากให้เป็นตรงันั้น
อ นนี้เราก็ต้องฝึกเนี่ยเราต้องฝึกเผื่อสักวันหนึ่งเราจะเป็นอย่างนี้
นี่คิดตรงนั้นอยู่เนี่ย
อันนี้ที่พระอาจารย์พูดให้ฟังเนี่ยก็คือว่ามัน ในที่สุดมันก็ ต้องเกิดขึ้นก็ต้องตายอ่ะ ใจแบบเนี้ยเราฝึกใจแบบเนี้ย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แล้วก็ ยอมรับมันใจมันจะไม่แกว่ง ใจมันจะไม่แกว่ง มันจะรู้สึก ผ่องใส พร้อม อะไรจะเกิดมันก็ต้องให้มันเกิด
ขั้นแรกนี่ต้องขจัดความกลัวไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แต่เราต้องมีตัวนี้นะรู้ตัวเนี่ยต้องฝึกตัวรู้ตัวนี้ไว้นะ แล้วมันจะยอมรับได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ฝึกความรู้ตัวไว้มันหลงอ่ะตัวนี้มันเป็นกิเลส มันยอมรับไม่ได้ตัวนี้มันรักตัว
กลัวตะเกียก
พอรักตัวก็
ตะกาย
กลัวตาย นี่เราฝึกมาพอสมควรแล้วว่า มันไม่ใช่ตัว เพราะฉะนั้นบังคับบัญชามันไม่ได้ ถึงเวลาก็ต้องยอมรับมัน ไม่รักตัว เพราะมันไม่ใช่ตัว รักเนี่ยมันเป็นโลภะ แต่เข้าใจว่า มันเป็นนามเป็นรูปเป็นธรรมะ ธรรมชาติ ก็ไม่เป็นหลงรักมัน แต่เป็นสติปัญญาเข้าใจ ตามความเป็นจริง ตัวนี้กิเลสไม่เกิด มันเลยอยู่กับปัจจุบันความจริงตรงนี้เป็นสติปัญญา รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน ก็เข้าใจยอมรับ ธรรมชาติเนี่ยมันจะแตกทำลายไป ก็ให้มันอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป แล้วก็ จิตก็ดับลงในขณะนั้น จิตผ่องใสไปสู่สุคติ
อยากได้ตอนนั้นอาจารย์
เชิญฟัง
ให้เรียกให้เร็วที่สุด
ฝึกต้องฝึกนี้บ่อยๆ
เราต้องฝึกบ่อยๆไม่งั้นเขาจะรักตัวและกลัวตาย การฝึกอย่างนี้ก็คือว่ามันคลายความหลงว่าเป็นตัวเป็นตนใช่ไหม มันก็เลย ความกลัวตายจะลดลง เป็นเงาตามตัว นี่ประโยชน์ที่เรา ได้ฝึก ดีแล้ว ได้ยินได้ฟัง โยมจรัญนี่ก็ ฝึกอย่างนี้แหละ หลงเลิมไป เอาโยมลองสรุปสิ
ก็
เชิญก่อน
แค่สรุปก็อย่างที่บอกนะครับก็คือในชีวิตประจำวัน ก็ มันก็มี มันหลงหลงลืมลืมแล้วมีตอนนี้ก็ยิ่งมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้นึกขึ้นได้ง่ายขึ้นหลายๆอย่าง
เชิญก่อน
เช่นเดินหรืออาบน้ำหรือทานอาหารหรือ บางทีผ่านวัดหรือผ่านพระสงฆ์อะไรทำให้นึกได้ง่ายๆนั้นโอกาสที่จะ มีความ รู้สึกตัวต่อเนื่องได้ดีขึ้นครับยิ่งได้รู้ได้ฟังอะไรนี่ก็จะทำให้
เชิญก่อน
ความรู้สึกตัวมาได้ไวขึ้นครับต่อเนื่องขึ้นครับ
เชิญก่อน แล้วก็เราอยู่ว่างๆเนี่ย เราอยู่ว่างๆนี่ก็ ว่างๆนี่ก็เป็นประโยชน์นะ
ครับอยู่วิเวกแล้วสำรวมอินทรีย์มันก็จะ
เชิญก่อน
รู้สึกตัวได้ดีขึ้นครับ
เราไม่ได้ไปทำกายใจให้ผิดปกตินะ
ครับ
ทำกายใจอะไรครับอาจารย์
ร่างกายไม่ผิดปกติ
อ๋อ
ใจก็ไม่ต้องผิดปกติ เอากายใจธรรมดา มันก็เลย ไม่เกร็งไม่เครียด ไม่มีอะไรมากดดันเรา ทั้งกายทั้งใจนะ ก็เท่ากับพักผ่อนแล้ว ทีนี้จะหลงลืมตอนไหนจะรู้ตัวขึ้นมาตอนไหน แล้วแต่ ธรรมะ ไม่ใช่แล้วแต่เรา อ้าวเริ่มเข้าใจเลยว่า ไม่มีเรา ไม่ใช่เรา อย่างนี้เรียกว่า ฉลาดดูละคร ใจเนี่ยเหมือนผู้ดูละครก็ฉลาด ไม่หลง ก็คลายความหลงทำลายความหลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็รู้ว่าร่างกายนี่มันมีแต่ทุกข์ไหม มีแต่ทุกข์ ก็แก้ทุกข์ไป อย่างนี้ การปฏิบัติก็สะดวก ขออนุโมทนานะ เชิญพร